ไทยแลนด์ดินแดนสยาม อืม นี่นะคะ เป็นแบบสามสามสามนี่ค่ะ อุ๊ย อะไร นี่นะคะ คือที่นั่งเรา นี่นะคะ อ่ะ เอมเนี่ย เข้าไป อ่ะ นี่ เจ้ เหรอ โอเค โอเค โอเค
โอเคตกลงยัง
ตกลง
อ่ะโอเค
นี่นะคะ นี่คือที่ของเรา
โอเคนะคะ โอเคไหม
นี่นะคะสัมภาระ กระเป๋าสัมภาระ นี่นะคะ เรา มาถึงตรงนี้กันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะวางของอะไรเรียบร้อยก่อนอุปกรณ์ที่เครื่องมีให้นะคะ อันนี้จะเป็นผ้าห่มนะ แล้วก็เป็นอันนี้อะไรอ่ะเอม มีหมอน มีหมอนให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้มีเป็นจออันนี้นะคะ นี่เป็นรีโมท เปิดแบบใด นี่กดแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ได้ได้รีโมทมีสายออกมาแบบนี้เลย เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นรูชาร์จนะคะ สามารถสัมผัสไหม เปิดยังไง เปิดยังไง นี่ อ่ะ ไม่รู้อะ เอมเปิดไง อ่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วกันนะคะ อาจจะยังไม่เปิดไม่ได้ตอนนี้
เบื้องหลวง Welcome to Royal Orchid Service เพื่อความปลอดภัยของท่าน โปรดให้ความสนใจชมการสาธิต และปฏิบัติตามเครื่องหมาย สัญลักษณ์ และคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ
กว่าเครื่องจะ take off นะคะทุกคนใช้เวลาแบบอีกเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยนะ คืออันเนี้ยจริงๆอะตามไทม์ไลน์อะคือเขาจะต้อง take off ตอนห้าทุ่มห้าสิบใช่ป่ะคะแต่อันเนี้ยคือแบบเป็นเวลาแบบเกือบเกือบจะตีหนึ่งเลยนะกว่าที่เครื่องจะขึ้นนะคะ แล้วตอนที่เข้ามานั่งอะทุกคนคือแบบ แอร์ร้อนมากกลายเป็นคือแบบร้อนมากไม่รู้จะร้อนยังไงเลยนะคะ ก็เลยแบบต้องบอกพี่เจ้าหน้าที่เขาว่าแบบเออร้อนมากทุกคนก็คือร้อนคนข้างเราเขาก็คือแบบหยิบหากระดาษอะไรขึ้นมาพัดเลยอะ แล้วก็ใช้เวลาบินประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็เริ่มเสิร์ฟอาหารแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะเสิร์ฟก่อนเครื่องลงประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ แต่อันนี้ปรากฏว่าแบบ เออตีสองอะไรอย่างงี้ก็แบบเริ่มเสิร์ฟแล้ว
สวัสดีครับ ไม่เย็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับแอร์น่าจะปรับนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้มี อิตาเลียนออมเล็ตครับผมไส้กรอกไก่กับปลาซอสถั่วของนะครับ
เมนูอาหารบนเครื่องนะคะ ของเอมสั่งเป็นออมเล็ต ก็จะมาพร้อมกับ มันฝรั่งนะคะ บรอกโคลีออมเล็ตไส้กรอก และอันนี้คือ
อะไรก็ไม่รู้
เรียกว่าอะไรไม่รู้ อันนี้ก็คือเป็นผลไม้นะคะ
มาแล้วก็มีโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
นี่ชอบอันนี้มากแล้วก็มี
แล้วก็มีเนยมีแยมสตรอเบอรี่
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อยาสตรอ
ไว้กินกับขนมปังครัวซองนี่
อ๋อ
เขาแจกครัวซอง
อ่า
แล้วก็มีขนมปังอีกหนึ่งชิ้นนะคะ
เนี่ย ยกให้ทริปนี้เป็นทริปที่กินเยอะที่สุดเลยทุกคนกินตั้งแต่ยังไม่ลงกินตั้งแต่เรายังไม่แรง
นี่ ขนมปังอันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็มีเป็นน้ำเปล่าว่า นี่นะคะ คนละหนึ่งเซต รีวิวห้องน้ำการบินไทยนะคะ โอ้ ใช้ได้เลย นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะมีทิชชู่ มีอันนี้ด้วยแปรงสีฟันนะคะ มีน้ำหอมให้ฉีด ไหนลองสิ เป็นกลิ่น กลิ่นอะไรเนี่ย Bath and Bloom อันนี้ฉีด ฉีดตัวหรือว่าฉีด Apply to body นะคะ อ่าเราจะฉีดสักหนึ่งกลุ่ม โอ้ ใช้ได้เลยนะคะ หอมดี ตอนนี้เป็นเวลา ตีสามนะคะ โดนดึงไปบิน โดนดึง โดนดึงไปบินนะคะ ตีสามโดนดึงไปบิน โอเคไป ยังนอนไม่หลับเลยนะคะ ไฟดึกแบบนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ